กงล้อประวัติศาสตร์หมุนเวียนกลับมาอีกครั้งในวันที่ สิบ เมษายนอาจารย์มองปฏิบัติการ
ครับ
ทางยุทธการในการสลายการชุมนุมวันนั้นยังไงคะ
เคยคิดตั้งแต่หลังปีหนึ่งเก้า ว่าโอกาสของการนองเลือดในการเมืองไทยไม่น่าจะเกิดอีก สงกรานต์ที่แล้วจนถึงสงกรานต์เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นตัวแบบสองอย่างผมเปรียบเทียบสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยคล้ายกับกรณีของเทียนอันเหมินในจีน
สวัสดีค่ะ วิกฤตการเมืองที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า ห้า ปีนะคะทำให้กงล้อประวัติศาสตร์จากเหตุการณ์นองเลือด สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า และพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หมุนเวียนมาบรรจบอีกครั้งในวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระนั้นนะคะ มีทั้งความเหมือนและความต่างในแง่บริบทการเมืองแต่ละยุคแต่ตัวละครหลักๆที่ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์นั้นก็ไม่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมือง ฝ่ายกองทัพ และฝ่ายต่อต้าน ซึ่งในที่นี้ก็คือกลุ่มคนเสื้อแดง กลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในนามของกลุ่มแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะคะ หรือว่านปช กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ส่วนฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายกองทัพนั้น บทบาทที่ผ่านมา สาม ยุค สาม ช่วง หลังจากรัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวช รัฐบาลคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ และรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บทบาทการเมืองกับกองทัพน่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะ และบทบาทของกองทัพนั้นก็ถูก มองนะคะว่าถอยห่างจากการเมืองออกไปภายหลังเหตุการณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนี้เราจะมาไล่เรียงบทบาทการเมืองและกองทัพกับรองศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุข นักวิชาการด้านความมั่นคงจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณตงพรครับ
ค่ะ กงล้อประวัติศาสตร์หมุนเวียนกลับมาอีกครั้งในวันที่ สิบ เมษายนอาจารย์มองปฏิบัติการ
ครับ
ทางยุทธการในการสลายการชุมนุมวันนั้นยังไงคะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคุณตงพรเพราะว่า ในสามเหตุการณ์ที่คุณตงพรยกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ ตุลาปีหนึ่งหก หก ตุลาปีหนึ่งเก้าหรือว่าพฤษภาปีสามห้าเนี่ย ผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสามเหตุการณ์ทั้งหมด นะครับเคยคิดตั้งแต่หลังปีหนึ่งเก้า ว่าโอกาสของการนองเลือดในการเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีบทเรียนใหญ่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแล้วไม่น่าจะเกิดอีก
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งจากตัวเองที่เคยเป็น นิสิตนักศึกษาเนี่ยพอปีสามห้าเนี่ยผมเป็นอาจารย์แล้ว ก็ยังตกใจแล้ว รู้สึกเหมือนกับไม่น่าเชื่อว่าเอ๊ะ เหตุการณ์แบบสลายม็อบด้วยความรุนแรงเนี่ยมันก็หวนกลับมาอีก หลังปีสามห้าถ้าคุณตรงพรหรือท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้คงไม่เกิดขึ้นอีกในการเมืองไทย แต่พอมาถึงสิบเมษายนเนี่ยก็หวนกลับมาอีกเพราะฉะนั้นพอเรานั่งดูอย่างนี้ สิ่งที่เป็นความกังวลก็คือถ้าการเมืองไทยไม่สามารถจัดระบบการเมืองภายในได้เนี่ย ผมไม่รู้เมื่อไหร่คุณตรงพรกับผมต้องมานั่งพูดเรื่องนี้กันอีก นะครับแต่ถ้ามองเฉพาะเหตุการณ์สิบเมษายนที่ผ่านมา ผมคิดว่าตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องย้อนกลับไปถึงตัวอย่างของสงกรานต์ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ สงกรานต์ที่แล้วจนถึงสงกรานต์เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นตัวแบบสองอย่างก็คือมีการชุมนุมของฝูงชนแล้วก็มีการใช้กำลังเข้าสลาย
อืม
นะครับในสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกดีใจว่าฝ่ายรัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมได้ นะครับผมเปรียบเทียบสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยคล้ายกับกรณีของเทียนอันเหมินในจีน
อืม
นะครับคือฝ่ายรัฐเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ แต่พอนั่งดูจริงๆเนี่ยผมคิดว่าข้อต่างก็คือหลังเทียนอันเหมินเนี่ยรัฐบาลจีนควบคุมสถานการณ์ได้จริงแต่ผลใหญ่จากเทียนอันเหมินเนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเดินหน้าปฏิรูปการเมืองพอสมควร
อืม
ผมเคยพูดเสมอว่าการสูญเสียที่เทียนอันเหมินสแควร์นั้นนะมันไม่เสียเปล่าเพราะว่าการปรับนโยบายที่เป็นเสรีนิยมมากขึ้นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นนะส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าแรงผลักดันเนี่ยมาจากการต่อสู้และการเรียกร้องที่เทียนอันเหมิน แต่พอมาในกรณีของไทยจากเมษาที่แล้วซึ่งโดยตัวข้อมูลเนี่ยถ้าจะบอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงทำเองทั้งหมดเนี่ยหลายอย่างก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยผมเชื่อว่าข้อมูลออกมาเยอะนะครับว่าใครทำอะไรบ้างแล้วมีหลายส่วนเนี่ยไม่กระจ่างว่าจริงๆแล้วกลุ่มคนเสื้อแดงทำหรือเป็นคนส่วนอื่นที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อทำ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเหตุการณ์ที่สามเหลี่ยมดินแดงก็ดี เหตุการณ์ที่กระทรวงมหาดไทยก็ดี
ฮะก็
อาจจะมีการ
อาจจะต้องใช้คำว่าเหมือนกับมีอาการแทรกซ้อน
อืม ค่ะ
นะครับของกลุ่มบางกลุ่มผมเชื่อว่าพอในช่วงหลังเนี่ยข้อมูลเปิดมากขึ้นพูดตรงนี้ก็ลำบากเดี๋ยวไม่งั้นคุณตรงพรกับผมจะกลายเป็นจำเลยในศาล
ค่ะ
นะครับแต่ก็เราคงรับทราบว่าในหลายจุดเนี่ยมันมีความคลุมเครือพอสมควรแล้วเห็นกลุ่มบางส่วนเนี่ยซึ่ง เป็นกลุ่มที่แตกออกมาจากกลุ่มเดิมนั้นนะพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ซึ่งก็อาจจะง่ายนะครับทำให้เหตุการณ์ที่ผมใช้คำว่าการล้อมปราบในเดือนเมษาของปีที่แล้วนั้นนะเกิดขึ้นง่าย
ค่ะ อืม อืม
นะครับอย่างน้อยเนี่ยคนในกรุงเทพส่วนหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากร่วมด้วย
ค่ะ
นะครับแต่พอหลังเมษาสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับหลายคนเนี่ยเชื่อว่าขบวนการจะใช้ภาษาตรงๆไม่ต้องเรียกนปชนะผมว่าขบวนเสื้อแดงเนี่ยคิดว่าน่าจะเหมือนกับแพ้หรือว่าสิ้นสุดการต่อสู้แน่ๆนะครับแต่ในระยะ
อืม ค่ะ อืม
หลังจากเมษาแป๊บเดียวเนี่ยถ้าเราสังเกตมันมีการฟื้นตัวของขบวนเสื้อแดงและฟื้นได้เร็วมาก
ค่ะ
นะ แต่สิ่งหนึ่งที่นอกจากฟื้นได้เร็วเนี่ยมันมีลักษณะของการฟื้นในมุมกว้างที่ขยายตัวไปสู่พื้นที่ต่างๆในหลายจังหวัด ผมว่าในจุดตรงนี้น่าสนใจว่าพอเป็นอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือหลังเมษาเนี่ยการขับเคลื่อนของเสื้อแดงเนี่ยมีแต่ขยายตัวขยายตัวนะครับผมไม่อยากพูดว่าในอีกมุมหนึ่งขบวนเสื้อเหลืองที่เราเห็นเป็นขบวนใหญ่ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ค่ะ
พอถึงห้าสองเนี่ยก็อาจจะยังมีบทบาทมาก
อืม
แต่ผมคิดว่าพอช่วงกลางห้าสองกลางอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับแล้วก็เริ่มค่อยๆลดบทบาทลง นะงั้นในมุมอย่างนี้เราเห็นการเติบโตของขบวนเสื้อแดงซึ่งเริ่มมีบทบาทมากขึ้นจนกระทั่งสามารถขยายลงสู่ในพื้นที่หลายจังหวัดจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยก็สามารถรวมพลใหญ่
ค่ะ
นะครับนำกำลังพลเข้าสู่กรุงเทพก็อยู่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับวันที่สิบสอง
อืม สิบสอง สิบสาม
สิบสอง มีนา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เคลื่อนพลใหญ่เข้ากรุงเทพและสิบสี่ก็เดินขบวนใหญ่ นะฮะเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้เรา มีประเด็นที่น่าสนใจต่อก็คือว่า ในการเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพเนี่ยหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตแบบสงกรานต์ที่แล้วว่าคนในกรุงหรือคนชั้นกลางเนี่ยคงไม่เอาด้วยนะครับเพราะว่าเสื้อแดงเนี่ยถูกมองว่าฐานล่างของการเคลื่อนเนี่ยเป็นคนชั้นล่างที่เป็นคนในชนบท
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ย ถ้าเรามองให้ดีเนี่ยมันไม่ใช่คนชนบทล้วนๆ
อืม
แต่มันเป็นชนชั้นล่างถ้าจะพูดเนี่ยสองส่วนคือชนชั้นล่างทั้งในเมืองและในชนบท
ค่ะ
ที่เข้าร่วมนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าจะบอกว่าไม่มีชนชั้นกลางเข้าร่วมเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยแน่ใจ
อืม
นะครับถ้าหลายท่านทำใจเป็นกลางนิดนึงแล้วสังเกตจากผู้คนที่เข้าร่วมสังเกตจากรถลาบางส่วนที่เข้าร่วมเนี่ย ผมเชื่อว่าในหลายขบวนเนี่ยรถป้ายทะเบียนกรุงเทพเยอะ
ค่ะ
เยอะกว่าป้ายทะเบียนรถต่างจังหวัด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นว่าคนกรุงส่วนหนึ่งเนี่ยก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับขบวนเสื้อแดง
อืม อืม
นะครับยิ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งหลังจากการปราบในวันที่สิบ
ค่ะ อืม
เมษายนเนี่ยผมเชื่อว่าม็อบที่ตรึงพื้นที่อยู่ได้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นม็อบคนกรุงแล้วนะ
ค่ะ
นะครับต้องยอมรับว่าเป็นม็อบคนกรุงผมเชื่อว่าคนชนบทส่วนหนึ่งเนี่ยโดยประเพณีโดยวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยกลับบ้านในช่วงสงกรานต์นะครับพี่น้องที่ใครที่เป็นคนชนบทเนี่ยผมว่าเรารับรู้กันอยู่นะครับสงกรานต์สำหรับคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
ก็จะกลับบ้าน ค่ะ ค่ะ
ที่จะเป็นการรวมญาตินะครับเพราะฉะนั้นการตรึงพื้นที่ได้เนี่ยผมว่าสะท้อนว่าคนกรุงหลายส่วนเนี่ยออกมานะครับผมเชื่อว่าในระยะ
อืม
หนึ่งปีที่ผ่านมาถ้าเอาสงกรานต์ชนสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าวัฒกรรมที่ถูกสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสองมาตรฐานเรื่องไพร่เรื่องอะไรรวมถึงเรื่องอำมาตย์เนี่ยมันติดและคนรู้สึก
อืม อืม
นะครับถ้าใช้ภาษา marketing ก็บอกว่าเป็นวัฒกรรมที่ขายได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นในสภาพอย่างนี้คนหลายส่วนเริ่มมีความรู้สึก ถึงความไม่เป็นธรรมที่เกิดเริ่มมีความรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นผมถึงเคยย้ำเสมอว่าวิกฤตการเมืองรอบนี้เนี่ยกินเนื้อลึก ผมเองเนี่ยอยู่ในฐานะอดีตผู้นำนักศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ค่ะ
เนี่ย คนชอบถามผมว่า ในปี หนึ่งหก ถึงปี หนึ่งเก้า โดยเฉพาะยิ่งในปี หนึ่งเก้า เนี่ย
อืม
ผมว่าไม่ลึกเท่านี้นะคุณทองปอน
อืม
ไม่ลึกเท่านี้เพราะว่าขบวนนักศึกษาในปี หนึ่งเก้าเนี่ยเป็นขบวนนักศึกษาจริงๆอาจจะมีส่วนของขบวนชาวนาขบวนกรรมกรบางส่วนที่เข้าร่วมแต่ฐานการเคลื่อนไหวหลักเนี่ยยังรวมศูนย์อยู่กับกลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม ที่มหา ค่ะมหามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อยู่ในมหาวิทยาลัยทั้งธรรมศาสตร์และจุฬา
ค่ะ
รามคำแหงถ้าจะพูดกันในกรุงเทพสามจุดนะครับแต่
อืม